เอ อยู่ไหนนะ มีเปล่า มีปะ ไม่มี <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube NuuNam Station ค่ะ เมื่อกี้เห็นน้ำกำลังหาอะไรอยู่ใช่ไหมคะ จะบอกให้ว่ากำลังหาเพชรอยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าเพชรมันหายไปแล้วมันมาอยู่ในชุดนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำจะพามารีวิวชุด Diamond Mining กันนะคะซึ่งเจ้าชุดนี้เนี่ยน้ำไปเจอมาในร้านหนังสือนะคะ ก็เลยไปซื้อมารีวิว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าในนี้เนี่ยมันจะขุดหาเพชรเจอทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มแกะกันก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวน้ำจะเริ่มแกะนะคะ แกะง่ายๆเลยมา แกะตรงนี้เลย ตืด อุ้ย <laughs> ฉีกมันออกมา ดูสิ กรรไกรช่วยแล้วกันนะ แป๊บ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะไม่เคยเล่นชุดนี้นะ ไอ้ยออกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เพชรเม็ดเป้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะ นี่นะเป็นรูปเพชรเลยนะคะเนี่ย ปูนปลาสเตอร์ล่ะ แล้วก็ในเซ็ตเขาก็มีเป็นค้อนนะคะ นี่เป็นค้อนหัวค้อน แล้วก็ปลาย มีดตัดสเต็กเอ้ยไม่ใช่ นี่นะคะน่าจะเอาไว้ใช้แซะไอ้เจ้าตัวนี้แหละแล้วก็มีอันนี้ลิ่มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีเพชรกันกี่เม็ดเดี๋ยวเพื่อให้ความชัดเจนนะเดี๋ยวน้ำจะ เอาไว้ในจานนี้นะคะเดี๋ยวก็เรามาดูขุดกันในจานนี้เนาะโอเคเริ่ม
อันนี้ก็ค่อยๆเจาะปูนปลาสเตอร์นะคะ ลงไป มันแข็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้องวางลิ่มประมาณ 45 องศานะคะ ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆ แข็งอะ ไหนลองใช้ด้านที่เป็นมีดฟันเลื่อยดูบ้างสิ เอามันก็ออกอยู่นะคะเนี่ย อ่ะแซะต่อแซะต่อ เริ่มออกมาบ้างแล้วนะคะนี่
อยู่ไหนอะ เจาะอยู่นานแล้วเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว2 เม็ด นี่เห็นไหม2 เม็ดล่ะ อันอื่นยังไม่เห็นเลยนะจากการที่แตกเป็นเสี่ยงๆอย่างนี้นะคะ ขุดต่อ เฮ้ย ไม่ทันใจอะ เปลี่ยนอาวุธ <laughs> เอาเป็นอันใหญ่นี้เลยแล้วกันเนาะ โอ้ย ข้างบ้านจะด่าไหมเนี่ย โอ้ เอ้ย ออกมาแล้วค่ะ1 เม็ดน่ะสีแดง นะคะ วิงวังสวยงามนะคะเราเจอแล้ว1 เม็ด1 เม็ด นี่ เห็นปะ นี่เป็นเพชรเม็ดแรกที่เราเจอเนาะ เฮ้ย มาอีก2อ่ะ เจออีก2ละ ขุดต่อ คืออันนี้ยังไม่กล้าใช้ค้อนใหญ่นะ <laughs> กลัวเพชรมันจะแตกอ่ะ นี่มีสีน้ำเงินกับสีม่วงนะคะ โอ้โอ้ โอ้ย ปูนปลาสเตอร์อ่ะมันเป็นปูนปลาสเตอร์แต่ก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะเนี่ย ตัวช่วย ตายแล้วข้างห้องจะด่าฉันไหมเนี่ย โหดร้าย พอมันเริ่มแตกแล้วเราก็ค่อยๆแซะมันออกหลุดออกมาแล้วค่ะ สีม่วง เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะสีม่วง นี่เลยสีแดงแล้วก็สีม่วง เดี๋ยวมาดู เม็ดที่3เฮ้ยเม็ดที่3มันรูปหัวใจล่ะ หลุดแล้วนะคะ รูปหัวใจ หัวใจสีน้ำเงินทำไมไม่เป็นสีแดง <laughs> นี่นะคะหัวใจ มีทั้งหมด3เม็ดแล้วตอนนี้ นี่3เม็ด คาดว่าน่าจะมีแค่3เม็ดนะคะ นี่เลย แต่ยังมีก้อนหนึ่งไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอลองขุดก่อน มีอีกไหมเนี่ย ไหนซ่อนอยู่ตรงไหนอีก โอ้ สงสัยจะหมดแล้วนะคะสรุปว่าเจอได้แค่ 3 เม็ดนะคะนี่นะเป็นสีน้ำเงินนะคะรูปหัวใจ1เม็ดสีแดง1เม็ดแล้วก็สีม่วง1เม็ดนะคะ3เม็ดนี้เราจะรวยแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วนะคะเพื่อนๆและน้องๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตาม Channel YouTube หนูน้ำ Station ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวว่าจะมีคลิปใหม่ๆแล้วก็สนุกๆมาฝากอีกเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะลาไปชื่นชมกับเพชรก่อนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ